สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้าวันนี้นะคะเอิร์ธก็มาแบบหน้าแบบอย่างนี้เลยเพื่อนไม่ต้องตกใจคือเอิร์ธอะเพิ่งนึกขึ้นได้เว้ยว่าเอิร์ธอะกำลังจะไปเที่ยวใช่ไหมแล้วก็แบบว่าถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวแล้วเราลืมเอาเครื่องสำอางมาจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยผีเมื่อกี้ ถ้าเราลืมเอาเครื่องสำอางมาจริงๆอะเครื่องสำอางในเซเว่นอะมันจะช่วยชีวิตเราได้จริง ๆ หรือเปล่ามันจะสามารถแต่งได้หรือเปล่าแล้ว มันจะสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ หรือเปล่านะก็เดี๋ยววันเนี้ยเอิร์ธก็จะมาสุ่มเลยเลือกเป็นเซเว่นที่แบบคือเป็นเซเว่นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแหละว่ามันจะมีจริงไหมอะไรอย่างงี้เนาะก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าว่าเครื่องสำอางในเซเว่นอ่ะมันมีเยอะมากขึ้นหรือยังนะไป
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสกินแคร์ต่างๆนะเพื่อนๆ สิ่งนี้ซื้อ 1 แถม 1 ราคา 199 บาท กับชิ้นเดียว 179 บาท
เมื่อก่อนเคยติดของอันนี้มากๆ เป็น eye mask นะคะ เป็นมาร์กใต้ตาของ Baby Bite ติดมากๆ เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็มามาร์กดีนะเอิร์ธว่า 25 บาทเอง เขามีกวนอิมด้วย สมัยแม่ๆเราเขาเอามาทาหน้า ตอนนี้ลูกๆเอามาทารักแร้แล้วนะจ๊ะ 14 บาท
มาเพื่อนตอนนี้นะคะเอิร์ธก็กลับมาถึงบ้านแล้วก่อนที่เอิร์ธจะไปเก็บของเตรียมตัวอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ขอมาแต่งหน้าทดสอบกันก่อนเลยดีกว่าเผื่อว่ามีสิ่งไหนที่แบบว่ามัน work เนี่ยเราจะได้พกติดไปด้วยนะคะพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้เนาะขอเริ่มที่สกินแคร์นะคะสำหรับคลิปนี้บอกก่อนนะว่า no sponsor นะคะ0 บาทไม่มีใครจ่ายให้เอิร์ธทั้งนั้นนะอันนี้คือเอิร์ธจ่ายเองทั้งหมดนะคะขอเริ่มที่สกินแคร์นะคะสกินแคร์ของเอิร์ธเนี่ยเอิร์ธก็จะชอบใช้เป็นพวกอะไรอย่างนี้นะรอยสิวรอยดำรอยแดงเนี่ยเอิร์ธจะชอบใช้เป็นของสมูทโตะคือเอิร์ธเนี่ยใช้ของเขามานานมากคือแบบตั้งแต่มหาลัยอะช่วงมหาลัยเลยตอนแรกอะคือของเขาอะมันยังไม่มีแบบเป็นฝาด้วยซ้ำไปเอิร์ธใช้ตั้งแต่แบบเป็นซองฉีกเอาอะนะคะคืออย่างที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะคะคือผิวหน้าของเอิร์ธอะสิวมันเริ่มขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะคะแบบหาสาเหตุไม่ได้ทั้งที่สกินแคร์เครื่องสำอางทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเอิร์ธอะคือใช้เหมือนเดิมไม่ได้มีตัวไหนที่เปลี่ยนแปลงเลยก็เลยแบบหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรเอิร์ธว่าฝุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างมีส่วนสำคัญนะที่จะทำให้หน้าเอิร์ธมันแบบว่ามันเป็นสิวขึ้นอย่างเงี้ยมลภาวะในชีวิตประจำวันอะคือมันก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะที่เราจะต้องเจอเราก็ต้องเผชิญอะไรอย่างงี้เนาะเรื่องสกินแคร์ก็เป็นสิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยเอิร์ธก็เลยกลับมาใช้ของพวกนี้แล้วเพราะว่าช่วงตอนที่เอิร์ธเป็นสิวมหาลัยอะไรเงี้ยเอิร์ธจะทาพวกนี้ทิ้งไว้ก็สำหรับอันนี้นะคะจะเป็นมาร์กมะเขือเทศเนาะเป็นแบบบำรุงเร่งด่วนอะไรเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าวันไหนที่หน้าเราโทรมอะก็จะหยิบพวกนี้มาใช้49 บาทถ้าจะไม่ผิด49 บาทอะไรเขาก็จะแบบช่วยให้ผิวสว่างหน้าไม่โทรมรูขุมขนกระชับผิวชมพูผิวไม่มันนะคะสำหรับมาร์กตัวนี้นะสำหรับมาร์กมะเขือเทศอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามาร์กออร่านะคะสูตรใหม่เข้มข้นขึ้น3 เท่านะกระจ่างใสเนียนนุ่มผิวอมชมพูเป็นธรรมชาติก็คือสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะช่วย เรื่องความแบบหมองคล้ำนะคะสาวๆที่แบบหน้าหมองคล้ำอะไรเงี้ยหน้าดูไม่กระจ่างใสสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยได้ฟื้นฟูผิวหน้าของเราเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลมอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าช่วยพวกเรื่องรอยดำที่แบบว่าเวลาเราเป็นสิวแล้วสิวแตกอะไรเงี้ยใช่ป่ะมันจะมีรอยดำรอยแดงทิ้งไว้เป็นแผลอะไรเงี้ยก็จะทาตัวนี้ทิ้งไว้เวลาก่อนนอน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากให้มันแบบดูสดชื่นขึ้นแบบทาแล้วสดชื่นอ่ะแนะนำให้เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วเอามาทาเนี่ยคือดีมากๆรู้สึกว่าหน้า fresh มาก ก็จะขอแนะนำสกินแคร์พวกนี้ละกันนะคะ เป็นของสมุตโตะนะที่เอิร์ธชอบใช้คือแบบขอเคลมเลยว่าเขาดีจริงๆ แล้วก็เอิร์ธเนี่ยเป็นมนุษย์ผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ ก็ยังใช้ได้ก็ถือว่าโอเคปลอดภัยนะ เวลาที่เอิร์ธเป็นสิวนะคะ แล้วแบบว่าพอสิวแตกอะไรเงี้ยแล้วมันทิ้งรอยดำรอยแดงไว้เอิร์ธจะใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็นน้ำผึ้งจะเป็นน้ำผึ้งของอะไรก็ได้แหละ แต่ที่ขายในเซเว่นนะเอิร์ธจะหยิบเป็นของน้ำผึ้งสวนจิรดานะคะ คือมันมีอยู่ 3-4 แบรนด์มั้งที่วางข้างๆกันเอิร์ธก็จะหยิบน้ำผึ้งอันนี้แหละเอามาทาทิ้งไว้นะคะ ก่อนล้างหน้าตอนเย็นคือแบบมาขออธิบายขั้นตอนและรายละเอียด ก็คือสำหรับตัวนี้นะคะเอิร์ธเนี่ยจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ใช่ไหมพอเอิร์ธเช็ดเครื่องสำอางเสร็จด้วย cleansing อย่างเงี้ยเอิร์ธก็จะเอาตัวนี้นะคะมามาร์กทิ้งไว้ก็คือแบบทาทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณ 10 นาที 10-15 นาทีประมาณนี้ก็นั่งเล่นโทรศัพท์รอแล้วก็ล้างออกแล้วเราค่อยไปอาบน้ำล้างหน้าอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องรอยดำร่องรอยหลังการเกิดสิวอะไรเงี้ยได้ดีขึ้น อันนี้คือแบบว่าเป็นความลับเป็นเคล็ดลับของเอิร์ธนะที่เอิร์ธทำมาตั้งนานแล้วนะคะสำหรับน้ำผึ้งเนี่ยก็เป็นวิธีธรรมชาติที่สามารถช่วยเราได้นะคะสกินแคร์ของเอิร์ธก็หมดแค่นี้แหละประมาณนี้นะคะ ที่หยิบใช้ในเซเว่นบ่อยๆนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะเอามาแชร์กันนะคะ ก็มาในส่วนของรองพื้น BBCC cushion อะไรต่างๆนะคะเอิร์ธก็จะหยิบมาเป็นประมาณเท่านี้นะ ก็เดี๋ยวจะมาลองลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็มีหลายตัวมากที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าเขาดีแล้วก็เขาดังนะคะ ก็จะเป็นของโซลาเนาะเขาก็จะมีแบบสีม่วงแล้วก็สีครีมแบบนี้นะคะ Maybelline Fit Me นะคะ ตัวนี้เขามีแบบเป็นซองแล้วนะ แต่ว่าเขาจะมีแค่ 2 เบอร์มี 120 แล้วก็ 125 นะคะ มีแค่ 2 สีเท่านั้นนะ ที่ให้เพื่อนๆเลือกใช้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นของ Snow Girl นะคะ Matte Cushion ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนเคลมว่าเป็น cushion นะคะที่ใช้แล้วไม่ต้องง้อแป้งเลยก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไม่ต้องง้อแป้งจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอิร์ธก็มีรอยสิวนะ แล้วก็รอยดำจากหลังจากที่สิวแตกไปแล้วเนี่ยก็มาดูว่าเขาจะสามารถปกปิดให้เราได้ดีจริงหรือเปล่าแบบไม่ต้องง้อแป้งหรือเปล่า เพราะว่าเอิร์ธก็ไม่ได้หยิบคอนซีลเลอร์มาเลยนะคะ ในเซเว่นก็จะมาดูกันว่าเขาจะชนะขาดจริงหรือเปล่า แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น CC นะของ Cathy Doll สำหรับ CC นะคะเขาจะไม่ได้ช่วยเรื่องการปกปิดนะ แต่ว่าเขาจะช่วยให้ผิวหน้าเราอะเท่ากันนะคะ ปรับสภาพสีผิวของเราให้มันเท่ากันไปทั้งหน้าอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะลงรองพื้นนะคะ ก็จะขอใช้มือทั้งหมดเลยนะในการแต่งเพราะว่าเพื่อความยุติธรรมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดแต่งหน้าแล้วต้องไปซื้อเครื่องสำอางเซเว่นจริงๆเนี่ยคนที่ไม่มีอุปกรณ์ใช้อะเขาจะต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ อันดับแรกก็จะใช้เป็น CC นะคะของ Cathy Doll ก่อน สีเบอร์1นะคะ เป็นสี light beige นะ ตัวนี้เขาก็จะมี SPF 50 ด้วย อู้บีบมาเยอะจังนี่นะคะเนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้จริงๆตัวนี้เอิร์ธใช้อยู่แล้วตั้งแต่สมัยหัดแต่งหน้าเลยช่วงแบบช่วงม.6 ช่วงขึ้นปี1อะไรเงี้ยก็ใช้แค่อะไรพวกนี้แหละค่อยๆลงนะคะเพราะว่าพอเราลงไปกับผิวแล้วเนี่ยเหมือนเนื้อครีมเขาจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะเขาจะให้ความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยแหละเพื่อน เนี่ยต้องค่อยๆลงเพราะว่าเห็นปะว่าพอเราลงไปแล้วอ่ะมันจะเกลี่ยค่อนข้างยากนะพอเราลูบๆไปแล้วอ่ะลูบไปทั่วทั้งหน้าแล้วมันก็จะช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นสาวๆแบบวัยมัธยมใสๆอะไรเงี้ยว่าทาแค่เนี้ยก็โอเคนะฉันชอบเด็กๆที่สมวัยอะไรอย่างนี้แต่ตัวเองแก่แดดไปแล้วนะคืออะไรวันไหนขี้เกียจแต่งหน้าไม่อยากลงอะไรเยอะไม่อยากลงอะไรให้มันหนักหน้าแต่แบบว่าไม่ได้อยากให้หน้าดูโทรมอยากให้หน้าดูผ่องอยู่เลือกใช้ตัวนี้ work พี่ว่ามัน work อะค่ะคุณน้องนี่นะคะผลลัพธ์หลังลง CC หน้าก็สว่างขึ้นแล้วก็ตัวต่อไปขอลองตัวนี้ละกันเพราะเขาบอกว่ามันไม่ต้องง้อแป้งอะเนาะก็จะเป็น Snow Girl Matte Cushion to Powder นะคะ cushion เนื้อ matte ปรับผิวปกปิดเรียบเนียนทาแล้วไม่มันนะคะเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งได้ทันใจกันเหงื่อได้เนียนใสทั้งวันเขามีสีเดียวนะเพื่อนใช่เพราะเขาไม่ได้เขียนสีมาเขาน่าจะมีสีเดียวอุ้ยแต่เนื้อเขาเหลืองๆนะเนื้อสีเนื้อของเขาเป็นแบบเหลืองๆเป็นแบบว่าเนื้อค่อนข้างแน่นนะคะถ้าเกิดเนื้อที่มันแบบเหนียวแล้วก็ข้นแบบเนี้ยเขาจะปกปิดได้ดีนะดูก่อนว่าลงไปที่หน้าแล้วมันจะ work หรือเปล่า โอเคว่ะได้อยู่นะนี่เฮ้ยตื่นเต้นเลยอะปาดเนื้อรองพื้นอะให้มันทั่วใบหน้าเสร็จแล้วก็ค่อยๆ tap นะคะจะช่วยให้การปกปิดของรองพื้นเนี่ยมันจะดียิ่งขึ้นนะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าผู้หญิงที่ผิวเข้มกว่าเอิร์ธเนี่ยจะสามารถใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าพอลงไปแล้วอ่ะมันเป็นแบบสีโทนออกเหลืองๆนะจะเป็นเฉดเหลืองๆแต่ว่าการปกปิดเขาโอเคเลยค่ะเนื้อรองพื้นของเขาเนี่ยพอลงไปแล้วนะคะก็จะให้ความ matte แหละในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ดีตรงที่เนื้อเขาพอลงไปหลายๆชั้นแล้วอ่ะมันไม่เป็นคราบคือถ้าเกิดว่าหน้าเราเป็นรอยเยอะๆใช่ไหมเอิร์ธก็ลองลงไปหลายๆชั้นแล้วเมื่อกี้นะคะเนื้อเขาไม่เป็นคราบเลยคือแบบมันไม่เกาะตัวกันอ่ะมันไม่ดูหนักแล้วก็ไม่ดูหนานะคะแต่ว่าด้านการปกปิดของเขาเนี่ยมันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ายังคงต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยอยู่นะตัวต่อไปก็จะขอใช้เป็น Maybelline Fit Me แล้วกันนะคะจะลองลงไปที่บริเวณหน้าผากแล้วกันสำหรับตัว Fit Me ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นเนื้อออกชมพูชมพูนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างบางเบากว่าตัวเมื่อกี้นะจะลองลงไปเลยตรงบริเวณที่เราเป็นสิวนี่แหละ เหมือนกันเลยเหมือนกันในขวดรองพื้นเลยทาลงไปแล้ว matte มากคือแบบโอเคคุมมันว่าอาจจะช่วยคุมมันในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าคนที่หน้ามันมากจะอยู่ได้คือหลังจากลงไปแล้วอะหน้าให้ความ matte นะคะไม่ได้มีความเงาอะไรเท่าไหร่ แต่หัวเอิร์ธเหม่งอันนี้ไม่เกี่ยวกัน เนื้อรองพื้นนะคะ เกลี่ยง่ายการปกปิดดีในระดับหนึ่งเลยเพราะว่ารอยสิวที่เมื่อกี้ที่มันยังแดงๆอยู่เนี่ยมันหายไปแล้วนะแต่ว่าแค่น้องเขาปูดเฉยๆแต่ว่ารอยอะความแดงลดลงนะคะ ผ่านไปนะขอผ่านไปเลยด้วยความรวดเร็วเพราะว่าเราเคยรีวิวรองพื้นแบบเป็นขวดของเขาจริงๆไปแล้วอะเดี๋ยวเอาแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะคะ ถ้าใครอยากไปดูเพิ่มเติมนะแล้วก็ตัวของโซลานะคะ อันนี้หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะว่ามันดีก็อ่ะขอลงไปที่บริเวณคางแล้วกันอุ๊ยเนื้อเขาเป็นแบบว่ามันแยกชั้นน้ำมันกันด้วยอะแต่ก็ถ้าเกลี่ยรวมๆกันก็โอเคแล้วค่ะ เนื้อค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ คือเนื้อเหลวสีออกเหลืองๆนะ กลิ่นน้ำมันออกอะยังไม่ชัวร์ว่าถ้าใช้ไปแล้วผิวหน้าจะอุดตันหรือเปล่าแต่หลายคนเคลมว่าโอเค แต่ก็สำหรับเอิร์ธนะที่หน้าแบบอุดตันง่ายมากนะคะ ก็ต้องรอดูไปก่อนแล้วกัน สีเกลี่ยง่ายแล้วก็ drop กว่าผิวเอิร์ธเฉดหนึ่งนิดหนึ่งเพราะทาลงไปแล้วรู้สึกว่าหน้ามันหมองอะขอลงไปตรงที่แถวๆนี้แล้วกัน เพราะว่าเนื้อมันยังเหลืออยู่ สำหรับการรีวิวรองพื้นก็จบไปแล้วนะคะ ดูผิวหน้าในตอนนี้นะคะ ก็โอเคปกปิดดีนะคะนะจ๊ะประมาณนี้นะ ก็ในส่วนของตาแก้มปากนะคะ เอิร์ธก็เลือกของซิทูซิตนะ เพราะว่าเห็นว่าราคามันแค่ 49 บาทนะคะ แล้วเขาก็มีแบบหลายสิ่งอย่างนะ มีแบบมาคาร่านะคะ มีทาปากนะ ทาตานะจ๊ะ แล้วก็ต้องมาลองดูว่ามันจะรอดจริงหรือเปล่า เพราะก็เห็นหลายๆคนเนี่ยแหละเขาลองเอามาใช้กันแล้วนะถ้าดีก็ดี ถ้าไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีเลยแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราจะทาพวกตาแก้มปากนะคะ ที่จะเป็นแบบเนื้อครีมอะไรเงี้ย ถ้าเราจะเอาลิปมาทาแก้มทาตาเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งลงแป้งไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเอาแป้งลงก่อนแล้วก็มาลงพวกเนี้ย มันจะทำให้หน้าของเรามันเป็นคราบนะคะนี่อันนี้นะคะก็อีกอันนึงนะคะ จะเป็นของสัสีนะคะ ของสัสีก็ชอบนะคะ เบอร์204เนี่ยเขามีขายที่เซเว่นแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยสีเขาสวยสีโอเคเลยมาพี่จะ test ให้ดูนะจ๊ะเด็กๆสีโอเคเลยนะคะอันเนี้ยเอิร์ธก็ใช้แต่งในลุคของ lisa ไปแล้ว เราสามารถทาตากับปากได้ มันส้มก็จริงแหละ แต่ว่าพอเกลี่ยๆไปแล้วอ่ะมันรอดนะเพื่อน คือถ้าทาตาน่ารักเลยนะสงกรานต์เนี่ยเอิร์ธอาจจะใช้ตัวนี้แหละคิดว่าขอลอง swatch สีต่างๆ ที่บริเวณหลังมือก่อนละกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเบอร์ 03 นะสำหรับตัวซิทูซิตัวนี้นะคะ สีแดงๆตุ่นๆนะสีสวย สีคือสี basic ที่แบบขายดี ไม่แน่นเท่าตัวสสีเมื่อกี้นะคะ เนื้อเกลี่ยง่ายสำหรับลงปากเอิร์ธก็ชอบนะจ๊ะเฮ้ยลงปากเนี่ยสีเนี้ยเอิร์ธชอบเลยเอิร์ธรักเลย อันเนี้ยขอซื้อเลยโอเคเบอร์ 03 เอิร์ธชอบเอิร์ธรักขอซื้อเลยโอเคเบอร์ 03 เก็บไว้เก็บน้องเขาไว้อยู่ในใจ มาต่อไปเบอร์ 05 นะคะ เบอร์ 05 จะเป็นแบบสีชมพูแบบนี้นะนี่เป็นสีแบบสีชมพูหวานแหววชมพูบาร์บี้เลยเนี่ยเป็นสีชมพูจริงๆ ใครที่แบบเพิ่งเริ่มหัดลงเนื้อครีมอะตัวนี้เอิร์ธว่าน่าเอาไปลองมาถึงตานะคะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 01 นะ Peachy Cream นะคะ โอ้โห shimmer เวอร์มาก shimmer จริงแต่ไม่รู้ว่าลงไปที่ตาแล้วอ่ะจะยัง shimmer อยู่หรือเปล่า shimmer ไม่ได้หนักเกินไปแต่เขาให้ความวิงวับอ่ะอันนี้ก็ตา อันนี้ก็จะเป็นสีเบอร์ 04 นะจ๊ะ สี Pink Dazzle เป็นสีชมพู นี่ ก็จะให้ความแบบความเงาความวิงวิงวิบวับวิบวับอยู่ อุ้ยเลือกยากเลยอะระหว่างสสีกับซิทูซิตเราจะใช้สีไหนดีอะเอิร์ธโอเคกับสีนี้ ขอลองแล้วกัน ถ้าเราลงบริเวณแก้มอะตัวนี้มันน่าจะเกลี่ยง่ายกว่าสสีนะคะ ก็ขอจุดเล็กๆก่อนนะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าต้องรีบเกลี่ย เพราะว่าไม่งั้นมันจะทิ้งคราบอะ สำหรับเนื้อครีมตัวนี้เอิร์ธคิดว่าน่าจะต้องเกลี่ยไวมาก ทิ้งไว้แป๊บเดียวเขาก็เป็นคราบแล้วเพื่อน ตบๆค่ะ ตบตบแล้วเกลี่ย ตอนนี้เอิร์ธว่ามันไม่ได้แดงเกินไปนะ ในกล้องมันอาจจะแดงเกินไปปะชีวิตจริงเขาให้ความธรรมชาติมากเลยนะ มีเลือดฝาดสุขภาพดีอ่ะเพื่อน แล้วก็สำหรับบริเวณตานะคะเอิร์ธก็จะใช้สีเดิมนั่นแหละ สีเบอร์ 3 นะคะ ในการลงไปเอิร์ธว่าถ้าตากับแก้มอ่ะมันไปในโทนเดียวกันอ่ะ มันจะรอด แต่พอลงตาแล้วมันเข้มกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอ่ะ อ๋อ เพราะว่าบริเวณที่เราเกลี่ยมันน้อยนิดกระจิตริดนิดนึง โอเค โอเค ตุ๊กตาเข้ากล้อง มาลงตาเพื่อน แล้วก็ใช้สีเบอร์ 01 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความ shimmer ขอลงไปตรงบริเวณกลางเปลือกตา พอลงไปแล้วอะตัวเนี้ยมันไม่ได้ shimmer ขนาดนั้นอะมันกลายเป็นกลืนไปเลยอะเพื่อน ไม่ได้เห็นสีเลยอะมันไม่เห็นสีเลยอะไม่มีความวิบวับเหมือนกันที่เราลงไปบริเวณหลังมืออะคือมันไม่จริงอะไม่เห็นเลยอะเพื่อน งั้นอันนี้เอิร์ธขอข้ามผ่านไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราลงไปแล้วมันไม่ได้เห็นสีอะไรแบบนั้นอะก็ไม่ต้องซื้อดีกว่าอ่ะเพื่อนปากนะคะเอิร์ธใช้สีเดิมเลยสีเบอร์ 03 นะคะ ลองทาแบบ ombre ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะใช้เป็นเบอร์สี 05 ก่อนนะในการลงไป แต่คือถ้าทาเดี่ยวๆเออรู้สึกว่ามันไม่รอดอะแล้วก็ถ้าคนที่ปากคล้ำอะทาสีเนี้ยไม่น่ารอด มันไม่กลบสีปากให้เราเลยอะไม่เอาอะรักเบอร์ 03 มากกว่า ทาไปเลยแล้วกัน สำหรับคิ้วนะคะ วันนี้เอิร์ธใช้เป็นของ Beauty Q นะคะ ตัวนี้เอิร์ธว่าตัวนี้เนี่ยคุ้มมากเหมาะแก่การเสียตังค์นะคะ เพื่อนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามี 3 หัวด้วยกันนะ ก็จะเป็นแบบจะเป็นตัวที่เอาไว้ปัดขนคิ้วนะคะ เอาไว้เกลี่ยตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวที่จะเอาไว้เขียนนะคะ เป็นหัวที่เอาไว้เขียนนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นแบบฝุ่นนะคะ เอาไว้เกลี่ยอันนี้น่าจะราคา149 บาท จะใช้ดินสอเขียนคิ้วอันนี้แหละเหมือนเดิมนะคะ ในการไล่จมูกนะ นี่นะคะก็อาจ จะเสร็จแล้วสำหรับบางคนที่แบบว่าฉันไม่ได้ซีเรียสกับการกรีดอายไลเนอร์ปัดขนตาอะไรเงี้ยวิธีนี้ก็จบขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าสำหรับสาวๆที่หน้ามันนะคะวันนี้เออก็หยิบแป้งมา2ตัวนะคะจะเป็นของบาบาร่ากับคิวเพสนะที่เขามีขายในเซเว่นด้วยขอเริ่มที่คิวเพสก่อนจริงๆตัวนี้เนี่ยเอิร์ธรักมากเลยนะคิวเพสอะแต่ว่าเอิร์ธใช้ไปแล้วมันรู้สึกว่ามันอุดตันนิดนึงนะแต่ว่าผลลัพธ์หลังทาความเนียนความผ่องยกให้เขาเลยจริงๆนะอันนี้เอิร์ธใช้เป็นเบอร์ N1 นะคะ แล้วก็บาบาร่านะคะอันนี้เอิร์ธใช้เป็นสีเบอร์ 01 นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาดังมานานมากแล้วแล้วเขาก็แบบปรับเปลี่ยนแพ็กเกจมีหลายรุ่นหลายตัวแล้วบอกก่อนว่าเอิร์ธเคยลองใช้แล้วเอิร์ธรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะพอใช้กับหน้าเอิร์ธแล้วเอิร์ธรู้สึกว่ามันเทาไปซะด้วยซ้ำไปมันไม่สวยอะมันเทาอะก็เลยแบบไม่ค่อย love เท่าไหร่หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผิวเอิร์ธขาวกว่าแป้งของเขาก็ไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้ขอแบบรีวิวส่วนตัวเลยนะคะไม่ได้ไม่ชอบบาบาร่านะอันนี้รีวิวจากคนที่ใช้จริงๆนะคะ เออรู้สึกชอบหน้าฝั่งนี้มากกว่าความเนียนความแบบความไม่ทำให้หน้าเราดูแบบลอยอ่ะเอิร์ธให้คิวเพสชนะแล้วก็ความกริบเอิร์ธก็ยังให้คิวเพสอยู่สำหรับใครที่ชีวิตประจำวันแค่นี้อายไลเนอร์มาสคาร่าไม่ต้องก็ได้ก็ข้ามไปเลยนะคะถือว่าขั้นตอนนี้ก็จบแล้วรอดแล้วสำหรับเอิร์ธเอิร์ธก็รอดแล้วแต่ถ้าใครอยากมาสคาร่าอายไลเนอร์เอิร์ธก็หยิบมาให้ดูเหมือนกันก็จะเป็นของมิสทีนนะคะ Maxi Black เอิร์ธจะลงแค่บริเวณหางตาสำหรับตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็บอกอีกเหมือนกันว่าลองใช้แล้วนะคะเอิร์ธชอบเอิร์ธรักเลยมิสทีนตัวนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครที่จะดัดขนตาก็ต้องซื้อแหละที่ดัดขนตาเนาะ ก็ถ้าเกิดราคาเริ่มต้นนะคะที่สำหรับสาวๆเพิ่งหัดแต่งหน้า เอิร์ธก็จะแนะนำเป็นของ Gino m c c l a y นะคะ ประมาณ150 บาท อันนี้จะเป็นของ Maybelline นะคะ The Hyper Curl ที่มีขายอยู่ในเซเว่นนะจ๊ะสำหรับตัวนี้เนี่ยเอิร์ธก็ไม่ได้ว่ามันดีอะไรมากมายนะ ก็เห็นว่า Maybelline นะคะเขามีชื่อเสียงโด่งดังด้านมาสคาร่าก็เลยหยิบของ Maybelline มา แล้วก็ขออีกนิดนึงนะคะ ขอใช้เป็นลิปนะคะของศศิในการลงที่ปาก เพื่อนและนี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคแต่งหน้าแบบเครื่องสำอางเซเว่นนะคะเอิร์ธก็ไม่แน่ใจว่าเครื่องสำอางที่เอิร์ธใช้ไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่นะคะก็ฝากคนตัดต่อนะคะฝากใส่ราคามาให้ด้วยนะคะ ฝากรวมราคาแล้วก็ใส่ราคามาให้ด้วยนะคะแต่ว่าเอิร์ธขอพูดอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราซื้อจริงๆแล้วอ่ะเครื่องสำอางเซเว่นทั้งหมดเนี่ยโดยรวมเนี่ยอาจจะถึงหลักพันอยู่นะเพราะมันก็อาจจะมีแบบไฮไลท์มีมาสคาร่ามีอะไรต่างๆอ่ะคือราคาเขาก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นบางชิ้นบางอย่างก็200ขึ้นอย่างเงี้ยก็มีนะคะถ้าแบบว่าราคาเกิน200แต่ว่าใช้ได้นานแล้วก็ควรค่าแก่การซื้ออะไรเงี้ยเอิร์ธก็แนะนำให้ซื้อนะคะก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางเซเว่นแล้วก็เป็นลุคที่แบบว่าใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วก็แต่งหน้าไปเที่ยวได้จริงๆอะไรเงี้ยเอาไปลองเลือกซื้อแล้วก็เอามาแต่งตามกันดูได้นะคะแล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์คลิปนี้กด Subscribe ให้กับเอิร์ธเป็นกำลังใจให้เอิร์ธในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเพื่อนนะรบกวนนิดนึงกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากให้เอิร์ธทำคอนเทนต์ไหนอีกเนี่ยก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้นะคะเดี๋ยวเอิร์ธจะลองพยายามทำตามจะพยายามหาอะไรต่างๆมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เอิร์ธไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทั้งใน IG แล้วก็ YouTube เลยนะบ๊ายบาย